อุ้ยตัวนี้ใหญ่เบ้อเร่อนอนตาแดงเป็ด นี่ตัวก็แดงเป็ดเลยนะ โอ้โหย นี่ big big อุ้ยตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยจ้าใหญ่ที่สุดของคืนนี้เลยจ้าโอ้โหยนี่ อุ้ยหางแดงตีนแดงอย่าง big จ้ะ ลุงบ่าวสาวปูหากินบ้านๆสวัสดีค่ะตอนนี้ฝนเพิ่งจะแล้งให้พอดีนะคะเราจะไปจับกุ้งกันที่ทะเลนะคะทุกคนเดี๋ยวตามลุงบ่าวกับสาวปูไปทะเลปากคอกกันนะคะ
สวัสดีครับ
ไปจ้ะใกล้จะสองทุ่มแล้วนะ นี่จ้ามาหากุ้งคืนนี้ได้ตัวแรกแล้วนะ นี่กุ้งขาวจ้ะ นี่นี่นี่อีกตัวอีกตัวอีกตัวจ้ะ นี่นะกุ้งขาวจ้ะ นี่ตาแดงๆอีกจ้าเห็นกันไหมเอ่ยโอ้ย กุ้งขาวล้วนๆคืนนี้ นี่ตาแดงๆเห็นแต่ไกลจ้า อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ ดีดมาอยู่ตรงนี้นะ นี่จ้า นี่ตัวใหญ่เบ้อเลย นี่ตัวใหญ่ๆแบบแบบนี้ส่วนใหญ่จะเป็นแชบ๊วย โอ้ย นี่หางแดงใช่เลยจ้ะ นี่นะ นี่ตัวนี้ก็ตากว้างๆจ้ะ โอ้ยตัวใหญ่จ้ะตัวใหญ่ นี่ ตรงนี้มีหลายตาหลายตัว จับทีละตัวจ้า นี่กุ้งขาวจ้ะ นี่ตรงนี้ตัวใหญ่เบ้อเลยจ้ะ นี่ โอ้ยคืนนี้เรามากันดึกหน่อยนะ นี่ฝนตกกว่าจะหยุดให้สองทุ่มจ้ะทุกคน นี่เพิ่งได้ลงมาจับกุ้ง นี่จ้ะนี่จ้ะนี่จ้ะ อุ้ยตัวใหญ่จ้ะ นี่นี่นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่จ้ะ นี่จ้ะ นี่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  นี่ตัวใหญ่จ้ะตัวใหญ่จ้ะ โอ้โห นี่จ้ะนี่จ้ะตัวโตโตอีกจ้ะ อุ้ยคืนนี้จับสองคนลุงบ่าวฝนตกไม่มีใครมา นี่จ้ะนี่จ้ะนอนอยู่ตัวใหญ่เบ้อเร่อกุ้งขาวนะ นี่ นี่นี่ก็อีกตัวอีกตัวนี่ นี่ตัวโตตัวโตจ้ะตัวโต นี่ นี่ตัวโตอีกจ้ะตัวโตอีกจ้าอุ้ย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 ดิ้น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  อุ้ยตัวนี้เขาใหญ่เบ้อเร่อจ้ะนี่ อุ้ยอุ้ยตัวนี้ใหญ่จริงอุ้ยใหญ่จริงใหญ่จัง นี่นี่นี่ใหญ่อีกนะนี่ อุ้ยคืนนี้จับสองคนลุงบ่าวเพลินมากเอาหายนี่อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่ ได้แล้วนะ นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อีกจ้าโอ้โห นี่ นี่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  นี่ ได้แล้วจ้ะ นี่ตัวโตอีกจ้าตัวโตอีกจ้า โอ้โห นี่นะ อุ้ยตัวนี้ใหญ่เบ้อเร่อนอนตาแดงเป็ด นี่ตัวก็แดงเป็ดเลยนะ โอ้โห นี่ big big นี่ตัวนี้ใหญ่เบ้อเร่ออีกจ้ะ โอ้โห big big ทั้งนั้น นี่ตัว big อีกจ้ะโอ้โห โอ้โหตัวนี้ใหญ่ที่สุดเลยจ้าใหญ่ที่สุดของคืนนี้เลยจ้าโอ้โหนี่ อุ้ยหางแดงตีนแดงอย่าง big จ้ะ นี่นี่นี่ตัวใหญ่จ้ะ นี่ โอ้ย ยังมีอีกตัวนะ นี่ตัวนี้ก็อย่างบิ๊กโอ้โหยอุ้ยมันมากคืนนี้ นี่ตัวนี้ก็เบลอเบล่าโอ้โหย อุ้ยสนุกจ้ะ นี่ตัวนี้ก็ตากว้างๆแกทุกคน โอ้โหย นี่นะ นี่ตัวนี้นอนอยู่ไม่ฝังจ้า อุ้ยกุ้งขาวนะคะ นี่ ตัวนี้ตรงนี้มันเป็นทรายฝังไม่ได้นอนตาแดงแป๊ดเลยจ้ะ นี่ ตรงนี้ทรายแข็ง นี่ตัวบิ๊กอีกจ้ะทุกคน โอ้โหย นี่บิ๊กอีกนะ นี่ตัวนี้ก็บิ๊กก็บิ๊กนี่ตากว้างๆอุ้ยคืนนี้สนุกโอ้โหดีนะที่ฝนแรงให้พอดี นี่ อุ้ยตัวนี้ก็เบลอเบล่าจ้า อืม อุ้ยตัวนี้ก็อย่างใหญ่อุ้ยใหญ่ๆทั้งนั้นอุ้ยคืนนี้ใหญ่ๆทั้งนั้นจ้า นี่ตัวนี้ก็ใหญ่ใช้ได้ นี่ตัวนี้บิ๊กอีกแล้วจ้าโอ้โห บิ๊กอีกแล้วจ้าโอ้ยฝนเริ่มจะมาอีกแล้วจ้าทุกคนนี่ กุ้งที่เราได้คืนนี้ก็อย่างเยอะเลยจ้าสองกิโลได้มั้งลุง
โลกว่า เกือบช่วงนี้
ไม่รู้โลกว่าหรือสองกิโล แต่สาปูว่าสองกิโลเห็นจะได้นะ นี่เยอะมากเลยจ้ะคลิปนี้ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ลุงบ่าวกับสาวปูในการทำคลิปกันด้วยนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ นี่
นี่เมวัดได้ไปเลย